อย่างปัจจุบันทันด่วนเพื่อการสอบในเดือนสิงหาเนี่ยนะคะ ตอนแรกเนี่ยหนีไม่พ้นเลยนะคะ grammar and structure ก็คือหลักโครงสร้าง แล้วก็ไวยากรณ์ทางด้านภาษา ไวยากรณ์แล้วก็โครงสร้างทางด้านภาษานะคะตอนนี้ถามว่าไวยากรณ์เนี่ยจะมาวัดกันยังไง เราผ่านชีวิตในโรงเรียนมาแล้วอะนะคะ ในโรงเรียนเนี่ยเราจะท่องว่า A and the A ใช้เมื่อใช้นำหน้าคำนามที่เป็นเอกพจน์ และยังไม่เคยพูดถึงมาก่อนค่ะ อะไรเงี้ย and ค่ะพอ and เนี่ยจะเป็นคำนำหน้านามที่ขึ้นต้นด้วยสระ นะคะและยังไม่เคยพูดถึงมาก่อน แล้วก็ส่วน the ค่ะใช้นำหน้าคำนามทั้งสองที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะหรือสระแต่เคยพูดถึงมาแล้ว อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะคะ คือตอนนั้นเราเรียน เราผ่านวิธีการเรียนภาษาอังกฤษอย่างนั้นมาคล้ายๆกันไหมคะ สมัยก่อนจะเป็นอย่างนี้ค่ะนะคะแต่สมัยนี้อาจจะดีขึ้นแล้วก็ท่องหลักไวยากรณ์แต่เราเอามาใช้ไม่ได้ปัญหาโลกแตกของชาวไทยก็คือว่าเรารู้นะจริงๆไม่ใช่ไม่รู้นะคะแต่ว่าเราไม่ได้ถูกเอามาใช้ไม่เป็น grammar in use ไม่เป็น grammar in context นะคะเพราะฉะนั้น ข้อสอบตอนนี้พอมาถึงชีวิตของคนทำงานแล้วเนี่ยมันน่าจะเอาความรู้ เหล่านี้เนี่ยมาใช้งานได้แต่นี้จะมาใช้งานได้ยังไงตัวข้อสอบเนี่ยนะคะวัดเรื่อง sorry ตัวข้อสอบเนี่ยนะคะวัดเรื่อง grammar เรื่อง structure ก็จริงเรื่องโครงสร้างของภาษาก็จริงอยู่แต่เนื้อหาที่เอามาใช้เนี่ยมันจะเป็นเนื้อหาในชีวิตประจำวันของเรา เป็นเนื้อหา ที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับชีวิตการทำงาน นะคะในสายวิทยาศาสตร์สุขภาพนะคะในเรื่องของการบริหารจัดการงานสำนักงานค่ะและก็ชีวิตประจำวันทั่วไปเพราะฉะนั้นจะเป็น เรื่องราวเดี๋ยวค่อยดูตัวอย่างอันนี้กำลังเล่าเรื่องโครงสร้างข้อสอบกำลังอยู่ที่ตอนที่1นะคะถ้าใครตามมาติดๆแล้วกันนะคะก็คือยังอยู่ในเรื่องของ grammar กับ structure นะคะเพราะฉะนั้นเนื้อหาเนี่ยก็จะ คุยเรื่องการทำงานนี่แหละเป็นประโยคที่เกี่ยวข้องว่ากับการทำงานหรือในชีวิตประจำวันหรืองานสำนักงานหรือการติดต่อประสานงานแต่วัด grammar โอเคนะค่ะพอตอนที่2ก็จะวัด vocabulary and reading comprehension ก็คือวัดว่าวงศัพท์เรารู้มากน้อยแค่ไหนเลือกศัพท์เอามาใช้ได้ไหมถ้าจะต้องเอามาใช้ในการติดต่อสื่อสารหรือเอามาใช้ในการทำงานแล้วก็ถ้าจะต้องรับสารค่ะรับสารยังไม่สื่อสารนะคะถ้าจะต้องรับสารคือจากการอ่านเนี่ยอ่านรู้เรื่องไหม ค่ะมีอีเมลมาจากต่างประเทศหรือว่า มี เอกสารทางวิชาการหรือบทความหรืออะไรที่จะต้องค้นคว้ามาอ้างอิงมาประกอบการนำเสนอหรือว่าเราจะต้องศึกษาอะไรสักเรื่องนึงเนี่ยแล้วพออ่านมันรู้เรื่องไหมนะคะแต่นี่คนจะอ่านได้รู้เรื่องเนี่ยมันก็จะต้องรู้ศัพท์เยอะพอสมควรแล้วก็ grammar พอได้นะคะ grammar พอได้มันถึงจะไปเข้าใจบริบทตรงนั้นประโยคโครงสร้างมันมาอย่างเนี้ยใครมันทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่ยังไงเหรออย่างเงี้ยเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่ยังไงเนี่ยมันก็จะต้องเกี่ยวพันกับเรื่องของวงศัพท์นะคะตอนนี้ 60% ของวงศัพท์ที่จะเอามาให้อ่านหรือมาเช็คการอ่านเนี่ยนะคะก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ อันนี้ก็ เตรียมตัวได้เลยนะคะเกี่ยวกับ hot issue ของสจในปีนี้ นะคะเรื่องที่เรากำลังแคมเปญเรื่องที่กำลังเป็นกระแสเรื่องที่กำลังทำงานอยู่เรื่องที่กำลังรณรงค์เรื่องที่กำลัง แตกตื่นเรื่องที่กำลัง ให้ความรู้ educate ประชาชนของเราในพื้นที่เนี่ยนะคะเช่นเรื่องไข้หวัดนกเรื่องเอดส์เรื่อง HIV เรื่องโรควัณโรคเรื่องคางทูมแต่ตอนสมัย ต้องเรียกสมัยมันนานไปตอนช่วงที่ออกข้อสอบเนี่ยไอ้2009ยังไม่มานะคะยังไม่มา เพราะฉะนั้นจะแปลว่าไม่ต้องใส่ใจก็ไม่ใช่นะคะก็สั่งสมไปแล้วกันนะคะก็สั่งสมไปแล้วกัน เนี่ยข้อสอบถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับ โรคที่สสจหรือว่าชีวิตการทำงานของพวกเรากำลังคลุกคลีตีมงอยู่เนี่ยนะคะสัก 60% เนื้อหาแล้วก็ยังมีเรื่อง อีก 40% เนี่ยเป็นเรื่องทั่วๆไป นะคะเรื่องทั่วๆไปเรื่องชีวิตประจำวันเรื่องข้อมูลข่าวสารอะไรก็แล้วแต่นะคะที่คนในเป็น working woman working man ทั้งหลายเนี่ยกำลังทำงานอยู่นะคะตอนนี้ ตอนที่3 written expression ค่ะก็คือ writing ก็คืองานเขียนนะคะทักษะการเขียน อันนี้ยังความหนักใจมาให้แก่ผู้ออกข้อสอบมากเลยค่ะ ทีแรกเราจะออกว่าเฮ้ยคน700คนแบ่งเป็นระดับ2กับระดับ3ถ้าเราให้เขียนมาหมดเนี่ยผู้ตรวจเป็นไงคะ นึกถึงคนตรวจ ให้คะแนนไม่ทันค่ะเราหนักใจตรงนี้นู่นก็น่าให้นี่ก็น่าให้ ให้คะแนนไม่ทันให้คะแนนไม่ถูกค่ะนะคะเพราะว่าเราจะเจอวิธีคิดวิธีการนำเสนอและการเขียนเนี่ยโอ้โหมันคงจะอุตลุดแล้วก็ถ้าออกข้อสอบเป็นอัตนัยเนี่ยมันคงจะวุ่นวายมากเลยนะคะแต่ไม่เป็นไรเรื่องที่จะเอามาให้เขียนเนี่ยนะคะ 60% 60% อีกแล้วก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับโลก ปัจจุบันทันด่วนที่กำลังแคมเปญกำลังทำงานกันอยู่และอีก 40% ก็เป็นเรื่องทั่วไปเดี๋ยวดูวิธีว่าเราจะแก้ปัญหาในการตรวจข้อสอบของพวกท่าน700กว่าคนได้ยังไงนะคะ ตอนที่4อันนี้ยิ่งยังความหนักใจให้มากยิ่งขึ้น conversation ก็คือการสนทนาจริงๆเราอยากจะเช็คการพูดและการฟัง นะคะเราอยากจะเช็คการพูดและการฟังหลายคนอมยิ้มเลยนะคะว่าจะวัดยังไงนะคน700กว่าคนพูดกับฝรั่งรู้เรื่องไหมฟังฝรั่งเข้าใจไหมนะคะสื่อสารกันได้ไหมนำเสนอเรื่องงานได้ไหมชวนคุยเรื่องจิปาถะในชีวิตการทำงานได้ไหมจะต้องมาติดต่อนอกเรื่องในสำนักงานจะประสานงานกันรู้เรื่องไหมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ กำลังจะพยายามยกประโยชน์ให้จังเลยด้วยการดีไซน์ข้อสอบอีกในลักษณะหนึ่งนะคะ ก็ให้รู้ว่าโอเคทั้งหมดมี4ตอนนะคะวัด grammar วัด structure อย่างน้อยที่สุดคนจะสื่อสารด้วยภาษาใดก็แล้วแต่ในโลกเนี่ยจะต้องรู้โครงสร้างภาษา นะคะต้องรู้ไวยากรณ์ของเขานะคะแล้วก็วัดเรื่อง วงศัพท์กับ reading แล้วก็วัดเรื่องการเขียนวงศัพท์กับการอ่านนะคะวัดเรื่องการเขียนแล้วก็วัดเรื่องการพูดนะคะอ้าวตอนนี้มาดูว่าในแต่ละ part ในแต่ละตอนทั้ง4ตอนเนี่ยนะคะ ลักษณะข้อสอบนะคะลักษณะข้อสอบแต่ละระดับเนี่ยคือระดับ2กับระดับ3นะคะแบ่งเป็นชุดคำถามกับชุดกระดาษคำตอบ นะคะก็จะได้รับข้อสอบแจกเนี่ย2ชุดเป็นชุดคำถามชุดหนึ่งชุดข้อสอบชุดหนึ่งกับชุดคำตอบชุดหนึ่งตอนนี้ข้อสอบแต่ละตอนนะคะ ยิ้มเลยไหมคะออกแบบปรนัย5ตัวเลือกทั้ง4ตอนเลย นะคะปรนัย5ตัวเลือกใครกาแม่นมาก่อนเลยนะคะกาอย่างมีวิธีการที่แยบยลมีวิธีการเดาเดี๋ยวจะเสนอทริคให้ดูนะคะค่ะก็เป็น5ตัวเลือก แต่ว่าในขณะที่ยิ้มเนี่ยก็ต้องพึงระลึกอยู่ที่ไหล่ซ้ายและไหล่ขวามือซ้ายและมือขวาไว้นะคะว่า ยิ่งมากตัวเลือกตัวรวมมันก็เยอะตัวรวม4นะคะเพราะฉะนั้นคนแม่นและเร็วนะคะใส่เลยค่ะ don't think twice นะคะอย่าลังเลอย่าคิดย้ำไปย้ำมาเดี๋ยวกลับมาเปลี่ยนใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่นใส่เลยนะคะก็ไม่ถึงกับวัดความเร็วแบบข้อสอบอย่างอื่นนะคะตอนนี้ให้ผู้สอบเนี่ยให้ทุกท่านเนี่ยนะคะทำข้อสอบก็เข้าใจนะก็คือเลือกคำตอบที่ดีที่สุดแล้วก็ไปกาลงในกระดาษคำตอบเนี่ยนะคะเท่านั้นกรุณาอย่าไปทำงานในกระดาษชุดคำถามนะคะอย่าไปทำในชุดคำถามกาในชุดคำตอบแล้วก็เวลาส่งเนี่ยส่งทั้งชุดคำตอบของตัวเองแล้วก็คืนชุดคำถามด้วยนะคะห้ามเอาอะไรออกนอกห้องสอบเพราะว่ามันจะมีการประเมินกันอีกหลายรุ่นนะคะข้อสอบโอเคเราก็พยายามจะอัปเดตเราจะปรับปรุงเราจะไม่ให้มีการลอกเลียนแบบเราจะมีคลังข้อสอบเราจะอะไรโดยหลักการแต่ว่ามันก็จะหนีไม่พ้นเรื่องแวดวงเหล่านี้นะคะ ตอนนี้เวลาในการทำข้อสอบแต่ละชุดเนี่ย แต่ละชุดก็คือแต่ละระดับเนี่ยนะคะใช้เวลาชั่วโมงครึ่งวัด4ทักษะเฉลี่ยแล้วชั่วโมงครึ่งกี่นาทีนะ90นาทีนะคะหาร4ก็โดยประมาณ ประมาณเท่าไหร่นะ เราไปบริหารเวลาเอาละกันอันไหนง่ายลุยเลยนะคะอันไหนติดเอาไว้ก่อนอะไรประมาณนี้เดี๋ยวค่อยดูคลิปกันนะคะ คราวนี้เอาละค่ะมาดูนะคะ เอาก็นี่เอาคำสั่งมาให้ดูเลยคำสั่งงานจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาถอดรหัสลับดาวินชีในห้องสอบนะคะมันจะเสียเวลาแกะ